สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ แม่ติ๊กจะมารีวิวน้ำหอมค่ะ Bvlgari Rose Goldea นะคะ ใครที่ชอบน้ำหอมแล้วยังไม่ได้กดติดตามหรือว่ากด Subscribe นะคะ อย่าลืมกดให้ช่องแม่ติ๊กด้วยค่ะ เพราะว่าแม่ติ๊กนะคะ มีน้ำหอมที่จะมารีวิวเยอะมากๆเลยค่ะ จะได้ไม่พลาดการรีวิวน้ำหอมครั้งต่อไปค่ะ ส่วนใครที่อยากให้แม่ติ๊กรีวิวน้ำหอมกลิ่นไหนนะคะ สามารถเขียนไว้ที่คอมเมนต์ได้เลยค่ะ ค่ะหลังจากที่ Bvlgari นะคะ ได้เปิดตัวน้ำหอมซีรีส์ใหม่นะคะ อย่าง Goldea ขวดสีทองนะคะ ก็นับได้ว่าประสบความสำเร็จอย่างมากเลยค่ะ ซึ่งในเดือนกรกฎาคมปี 2016 นะคะ Bvlgari ก็ได้เปิดตัวน้ำหอม rose goldea ตามมานะคะ โกยความสำเร็จอย่างต่อเนื่องค่ะ แล้วก็ได้ผู้ปรุงน้ำหอมระดับ master อย่างโรเบโต โมริรัสนะคะ เป็นผู้ปรุงน้ำหอมกลิ่นนี้ให้ Bvlgari อีกด้วยค่ะ ก็จริงๆแล้วนะคะโมริรัสนะคะ เป็นผู้ปรุงน้ำหอมกลิ่นของผู้หญิงเกือบทั้งหมดให้กับ Bvlgari นะคะ แล้วก็ปรุงน้ำหอมที่มีชื่อเสียงแบรนด์อื่นๆอีกมากมายค่ะ Bvlgari Rose Goldea นะคะ กลิ่นนี้ค่ะบอกได้เลยค่ะว่า Love at First Smell นะคะ คือแม่ติ๊กนะคะ หลงรักตั้งแต่ครั้งแรกนะคะ ที่ได้ดมกลิ่นเลยค่ะ น้ำหอม Bvlgari Rose Goldea นะคะ ขวดนี้นะคะ มาในรูปแบบของ EDP ค่ะ ขวดนี้ก็ผลิตที่อิตาลีนะคะ ส่วนแพ็กเกจนั้นนะคะ ก็มาในธีมดอกกุหลาบสีชมพูแล้วก็สีทองค่ะนะคะ ฝาสีชมพูสวยงามค่ะ ขวดแก้วรูปไข่นะคะ มีวงแหวนสีทองด้านนอกค่ะ เพิ่มความหรูหราน่าใช้มากๆ ติอยู่อย่างเดียวค่ะว่าขวดแก้วขนาด 90 มิลลิลิตรนั้นนะคะ ค่อนข้างใหญ่ค่ะ ไม่ค่อยเหมาะกับมือผู้หญิงสักเท่าไหร่ เวลาถือนะคะ จะฉีดค่ะ จะต้องจับให้มั่นเลยนะคะ ไม่อย่างนั้นนะคะ หลุดมือตกแตกได้ค่ะ Bvlgari Rose Goldea นะคะ เป็นน้ำหอมที่มีความหอมแบบเย้ายวนนะคะ เพิ่มเสน่ห์แล้วก็ความมั่นใจให้กับผู้หญิงโดยแท้จริงค่ะ มีกลิ่นอายของความหรูหราแล้วก็ความมีระดับนะคะ ที่เป็นเอกลักษณ์ของน้ำหอม Bvlgari นะคะ เขาว่ากันว่าค่ะว่าผู้ชายทุกคนนะคะ ชอบผู้หญิงที่ฉีดน้ำหอมกลิ่นนี้ค่ะ ถึงกับต้องเหลียวมามองตามกันเลยทีเดียวค่ะ ส่วนคุณสามีของแม่ติ๊กนั้นนะคะ ก็บอกว่า Bvlgari Rose Goldea นะคะ มีกลิ่นที่เซ็กซี่มากค่ะ จนอยากคลุกวงในทุกครั้งที่ได้กลิ่นเลยค่ะ คือน้ำหอมกลิ่นนี้นะคะ จะไม่แรงจนฉุนนะคะ หรือว่าเบาจนไม่ได้กลิ่นนะคะ แล้วก็ไม่หวานเลี่ยนค่ะ เรียกได้ว่า perfect มากๆค่ะ Bvlgari Rose Goldea นะคะ มี top note ที่โดดเด่นนะคะของทับทิมค่ะ ผสมผสานกับกุหลาบแล้วก็มักนะคะ ทำให้กลิ่นที่ได้เปิดออกมามีความหอมสดชื่นค่ะ เป็นกลิ่นกุหลาบที่ชัดเจนนะคะ แต่ว่าไม่จัดจ้านนะคะ เพราะว่ามีทับทิมผสมผสานอยู่นั่นเองนะคะ ก็เลยไปเบรกกลิ่นกุหลาบนะคะ ไม่ให้หวานเลี่ยนนะคะ แต่ก็เป็นกลิ่นกุหลาบที่หอมสดชื่นแทนค่ะ เรียกได้ว่าเป็นกลิ่นกุหลาบแบบเฉพาะตัวเลยทีเดียวค่ะ ไม่ใช่กุหลาบจ๋าเหมือนของแบรนด์อื่นๆค่ะ Middle Note นะคะ เป็นกลิ่นของกุหลาบดามัสกัสนะคะ ดอกกุหลาบดามัสกัสนี่นะคะ ก็เป็นดอกกุหลาบสีแดงเข้มที่กลิ่นหอมมากๆเลยค่ะนะคะ ก็ผสมผสานกับดอกมะลินะคะ ก็เลยทำให้กลิ่นกุหลาบที่ได้นะคะ มีความนุ่มนวลอ่อนหวานค่ะ แต่ก็ไม่ถึงกับหวานเลี่ยนนะคะ ลงตัวสุดๆค่ะ Base Note นะคะ ก็ได้มัสนะคะ แล้วก็ไม้จันหอมนะคะ โอริบานัม หรือว่ากลิ่นธูปหอมนะคะ ผสมผสานกันแล้วได้ความเป็น Oriental ได้อย่างลงตัวเลยค่ะ ที่สำคัญนะคะก็คือไม่ powdery ค่ะ ซึ่งอันนี้นะคะถูกใจแม่ติ๊กมากค่ะ เพราะว่าเป็นคนที่ไม่ค่อยชอบ powdery สักเท่าไหร่ค่ะนะคะ ส่วนการติดทนนะคะอยู่ในระดับดีค่ะ ประมาณ 6-8 ชั่วโมงได้เลยค่ะ อย่างตอนเช้านะคะ 9 โมงเช้านะคะ แม่ติ๊กก็ฉีดก่อนออกจากบ้านค่ะ ตอนเย็นประมาณ 5 โมงเย็นนะคะ ก็ยังได้กลิ่นอ่อนๆอยู่เลยค่ะ แถมวันรุ่งขึ้นนะคะ เอาเสื้อผ้าไปซักนะคะ ก็ยังมีกลิ่นหอมติดที่เสื้อผ้าตอนนั้นอยู่ด้วยค่ะ ส่วนการฟุ้งกระจายนะคะ ก็อยู่ในระดับดีค่ะ ถ้าฉีดประมาณ 3 ปั๊มนะคะ คนรอบข้างหรือว่าคนที่เดินผ่านเรานะคะ ก็จะได้กลิ่นหอมของน้ำหอมนี้ค่ะ ก็ช่วยเสริมสร้างความมั่นใจของผู้หญิงได้เป็นอย่างดีนะคะ Bvlgari Rose Goldea นะคะ เหมาะกับทั้งอากาศร้อนนะคะ และอากาศเย็นค่ะ ถ้าเจออากาศร้อนๆนะคะ ก็จะให้ความหอมแบบอบอุ่น แล้วก็เข้ากันดีมากๆเลยค่ะ กับอากาศแบบบ้านเรานะคะ ถ้าเจออากาศเย็นๆนะคะ เขาก็จะหอมแบบสดชื่นขึ้นไปอีกแบบค่ะ แม่ติ๊กเคยฉีดตอนฝนตกนะคะ ตอนที่อยู่ที่ยุโรปนะคะ พอออกไปข้างนอกนะคะ กลิ่นมันก็จะแบบหอมสดชื่นค่ะ เข้ากับบรรยากาศตอนฝนตกอากาศเย็นๆด้วยนะคะ ก็นับได้ว่าเป็นน้ำหอมที่เข้ากับทุกฤดูเลยก็ว่าได้ค่ะ ค่ะ ด้วยกลิ่นที่ให้ความเย้ายวนนะคะ แลดูหรูหรามีระดับนะคะ ก็เลยทำให้น้ำหอมกลิ่นนี้ค่ะ เหมาะกับวัยทำงานมากกว่าวัยใสนะคะ เหมาะกับลุคผู้หญิงผู้หญิงนะคะ ถ้าเป็นผู้หญิงแบบขาลุย sporty นี่นะคะ แม่ติ๊กว่าไม่ค่อยจะเหมาะค่ะ แล้วก็เหมาะที่สุดนะคะสำหรับการฉีดตอนกลางวันนะคะ วันทำงานนะคะ วันพักผ่อนสบายๆนะคะ หรือว่าออกไปเดทนะคะ หรือว่าไปดูหนังช้อปปิ้งนะคะ แต่ว่าไม่เหมาะที่จะฉีดตอนไปออกกำลังกายค่ะ ส่วนถ้าอยากจะฉีดตอนกลางคืนนั้นนะคะ ก็จะเหมาะที่จะฉีดในโอกาสพิเศษค่ะ อย่างไปดินเนอร์ใต้แสงเทียนนะคะ อันนี้เหมาะมากๆค่ะ นอกจากกลิ่นนะคะ ที่ให้ความเย้ายวนแล้วนะคะ ก็ยังให้ความโรแมนติกอีกด้วยค่ะ น้ำหอม rose goldea นะคะ ราคาค่อนข้างสูงนะคะ อย่างขวด 90 มิลลิลิตรนะคะ ก็ตกอยู่ที่ 128 ยูโรค่ะ ขวด 50 มิลลิลิตรนะคะ ตกอยู่ที่ 90 ยูโรค่ะ และขวดเล็กค่ะ 25 มิลลิลิตรนะคะ ตกอยู่ที่ 50 ยูโรนะคะ ค่ะ สำหรับใครที่ชอบน้ำหอมแนวดอกกุหลาบแบบนี้นะคะ แม่ติ๊กก็อยากจะแนะนำให้ซื้อมาไว้ใช้ค่ะ เพราะว่าคุณภาพนะคะ เหมาะสมกับราคามากๆค่ะ ส่วนถ้าใครงบน้อยนะคะ ซื้อขวดเล็กมาไว้ฉีดตอนช่วงเวลาพิเศษก็ได้นะคะ หรือว่าใครที่อยากจะซื้อไว้ใช้เอง หรือว่าซื้อไว้เป็นของขวัญของฝากเนี่ยนะคะ เหมาะมากๆเลยค่ะ รับรองเลยค่ะว่าคนรับนะคะ เขาก็จะแบบว่าดีใจมากๆเลยค่ะ ค่ะ หากเพื่อนๆมีคำถามนะคะ แล้วก็อยากแนะนำให้รีวิวน้ำหอมอะไรนะคะ ก็สามารถเขียนบอกไว้ได้ที่คอมเมนต์ได้เลยนะคะ เดี๋ยวแม่ติ๊กจะมาตอบคำถามให้ค่ะนะคะ แล้วก็ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ให้กับคลิปนี้ด้วยนะคะ ส่วนใครชอบน้ำหอมค่ะ อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe นะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดการอัปเดตรีวิวน้ำหอมดีๆที่น่าใช้ค่ะ แม่ติ๊กก็จะมาอัปเดตน้ำหอมนะคะ ให้เพื่อนๆได้เป็นไอเดียในการเลือกซื้อน้ำหอมครั้งต่อไปค่ะ ส่วนวันนี้แม่ติ๊กขอตัวลาไปก่อนนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง